ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานโจคซอยผมออสลีครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเตือนภัยสังคมนะครับครับตอนนี้ผมยืนอยู่ระหว่างคลองบางไส้ไก่นะครับอยู่ระหว่างคอสะพานนะครับ หากใครสัญจรผ่านไปมาในเส้นทางนี้นะครับที่มาระหว่าง วงเวียนใหญ่ แล้วก็ เราจะต้องผ่าน หน้าตากสินซอยห้านะครับเพื่อจะมุ่งหน้าไปยังแยกตากสินนะครับเราจะต้องผ่านระหว่างคลองบางไส้ไก่นะครับแล้วคลองแห่งนี้แล้วก็จะมีสะพานข้ามเนี่ยข้ามเนี่ยฮะก็ระหว่างเนี้ยจะมีรถใหญ่เนี่ย เป็นจำนวนไม่น้อยนะครับที่ผ่านมาและได้รับอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับเพราะว่ามาด้วยความเร็วสูงจะชอบขับชนระหว่าง ขอบสะพานนี่เป็นจำนวนหลายคันแล้วนะครับครับหากพี่น้อง ที่ผ่านมาในเส้นทางนี้ก็ใช้รถใช้ถนนให้ระมัดระวังนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะครับถ้าเราประมาทนะครับก็ขับรถไม่ควรที่จะมาด้วยความเร็วสูงนะครับก็ ขับมาเรื่อยๆนะครับยังไง ช้าเราก็ถึงบ้านนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าเราประมาทเนี่ย ทำให้เราอาจจะได้รับบาดเจ็บนะครับหรืออาจจะถึงแก่ชีวิตได้นะครับครับช่วงนี้เตือนภัยสังคมนี่ก็หมดเวลาแล้วนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนนะครับช่วงนี้ก็สวัสดีครับ